สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนเมษายนนะคะ นั่นก็คือช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายน ปี 2566 นั่นเองค่ะ เรามาเช็คดวงชะตาเรามาวางแผนชีวิตกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าดวงชะตาของคุณในช่วงปักแรกของเดือนเมษายน คือวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน ปี 2566 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของการเงินการทองก่อนเลยนะคะ เพราะว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกันย์จะมีเกณฑ์ขยับดีขึ้นโดดเด่นมากขึ้นค่ะ เนื่องจากดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีในวันที่ 8 เมษายน ปี 2566 ค่ะ และการที่ดาวพระศุกร์มาเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวมฤตยูด้วย ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นมีความคล่องตัวทางด้านการเงินค่ะ ได้โชคได้ลาภจากความเป็นความตาย ได้โชคได้ลาภจากการเจ็บไข้ไม่สบาย รวมไปถึงโชคลาภที่มาแบบคาดไม่ถึง นึกไม่ถึงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยค่ะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์จะมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนนะ จะมีเงินผ่านเข้ามือเข้าบัญชีค่อนข้างเยอะค่ะ มีเงินเข้ามาแบบฟลุกๆ ท่านใดที่ขาดเงินก็จะขาดเงินไม่นานค่ะ เดี๋ยวก็จะมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนั่นเองค่ะ แต่ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 ดาวพระศุกร์ยังไม่ได้เป็นเกษตราธิบดีนะคะ ดาวพระศุกร์โคจรร่วมกันกับดาวพระราหู เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนเมษายน คุณต้องระมัดระวังรายจ่ายค่ะ รายจ่ายอาจจะจุกจิกมากขึ้น หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะหลงไหลกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณก็ทุ่มเงินไปกับสิ่งนั้น ค่อนข้างเยอะรวมไปถึง เป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาหลอกลวงคุณโกงเงินคุณนะคะหรือว่ามาเอารัดเอาเปรียบคุณในบางเรื่องอันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะในสัปดาห์แรกนี้อาจจะมีของหายนะคะอาจจะเป็นกระเป๋าสตางค์ กุญแจรถกุญแจบ้านอย่างเงี้ยดูแลให้ดีหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีเกณฑ์เจอกับของเสียของพังหรือบางคนอาจจะมีคดีความทางการเงินหรือมีเกณฑ์จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวคุณก็เป็นสุขภาพของคนในครอบครัวก็ได้นะคะต้องวางแผนการเงินให้ดีค่ะแต่พอหลังจากวันที่8เมษายนเป็นต้นไปดาวพระศุกร์มาเป็นเกษตราธิบดีปัญหาทางด้านการเงินจะค่อยๆคลี่คลายค่ะมันไม่ได้หมายความว่าจะดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรอย่างนี้นะมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่องราวจุกจิกใจทางการเงินจะขยับดีขึ้นแต่ก็ยังไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะอันนี้สมัยต้องขอเตือนไว้ก่อนเพราะดาวพระพุธยังโคจรร่วมกันกับดาวพระราหูซึ่งสองดาวนี้เนี่ยมันเป็นดาว ถ้าพูดตรงๆไปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นดาวมิจฉาชีพว่าอย่างนั้นเถอะนะคะจะมีคนมาหลอกลวงมาคดโกงคุณหรือรับปากอะไรกับคุณแล้วไม่ทำตามนั้นนะคะชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายที่หลับที่นอนชั่วคราวค่ะอาจจะเป็นลักษณะของการไปท่องเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดไปนอนบางคืน2คืน3คืนหรือว่าอาจจะมีการไปนอนบ้านญาติบ้านคนรู้จักหรือมีคนอื่นมานอนบ้านคุณชั่วคราวแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะมันจะมีเกณฑ์ได้จัดแจงเกี่ยวกับที่หลับที่นอนนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกันจะได้ไปในที่ที่พึงพอใจมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์ได้กินของอร่อยได้ลาภปากหรือไปในร้านอาหารที่มีวิวดีๆวิวสวยๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะต่อมาในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่มีความคิดอยากจะย้ายงานอยากจะเปลี่ยนงานหรือบางคนตกงานว่างงานอยู่อยากจะหางานใหม่ในระยะนี้เริ่มได้เลยค่ะมันมีมุมที่ดีค่ะคนรอบข้างเกื้อกูลสนับสนุนมีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานที่ถูกใจรวมไปถึงคนที่มีงานอยู่แล้วแล้วอยากจะย้ายสายงานอย่างที่สมัยบอกไปก็มีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายตามที่คุณต้องการหรือปรารถนานะคะแต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะถ้ามีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารต้องดูให้รอบคอบต้องอ่านให้ละเอียดค่ะมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความผิดพลาดนะใครที่ย้ายงานแล้วก็ต้องดำเนินเรื่องเกี่ยวกับเอกสารเนี่ยดูให้รอบคอบ ส่วนใครที่ไม่ได้ย้ายงานแต่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาหรือทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขอย่างเช่นพนักงานธนาคารพนักงานบัญชีต่างๆอย่างเงี้ยนะคะต้องดูเรื่องเหล่านี้ให้ดีมันมีโอกาสง่ายมากที่จะผิดพลาดนั่นเองค่ะ ระยะนี้นะคะต้องระมัดระวังมีคนมาก้าวก่ายงานของคุณค่ะมีคนมาจ้องจับผิดมีคนหาเรื่องให้คุณปวดหัวมีคนที่จะมาคอยทะเลาะมาวุ่นวายกับคุณมาก้าวก่ายงานของคุณมามีปากเสียงกับคุณแบบนี้ต้องดูให้ดีนะคะอุปสรรคของชาวลัคนาราศีกันย์ในระยะนี้คือเรื่องของคนแล้วก็เรื่องของการสื่อสารนะสื่อสารอาจจะผิดพลาดคุณสั่งงานลูกน้องไปอย่างนึงปรากฏว่าลูกน้องไปทำอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณคุยกับลูกค้าแบบนี้เหมือนจะเข้าใจแล้วปรากฏว่าลูกค้าไปตีความผิดไปเข้าใจอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ในระยะนี้นะคะดาวพระพฤหัส และดาวพระอาทิตย์นะคะโคจรร่วมกันที่เรือนปัตตนิตรงนี้จะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากคนรักคู่รักเป็นอย่างดีหรือมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานนะเพราะว่าดาวพระพฤหัสและดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะโคจรมาร่วมกันที่เรือนปัตตนิก็จะส่งเสริมดีในเรื่องของการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มคนต่างเพศนะคะเพศตรงข้ามจะเข้ามา support ช่วยเหลือเกื้อกูลให้คำแนะนำให้คำปรึกษามีเกณฑ์ที่คุณจะได้เซ็นสัญญามีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการพบปะหรือเจอผู้คนจำนวนมากมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะมีเกณฑ์ได้ลงทุนเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นทิศทางที่ดีที่ดาวคู่มิตรใหญ่มาอยู่ในเรือนปัตตนิแบบนี้แต่ต้องระมัดระวังอารมณ์นะคะอารมณ์ของชาวลัคนาราศีกันนั้นค่อนข้างที่จะแปรปรวนง่ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงหงุดหงิดง่ายใจร้อนง่ายใครมาพูดอะไรไม่เข้าหูใครทำอะไรแล้วรู้สึกขัดหูขัดตาคุณก็จะเดือดร้อนหรือวีนได้ง่ายนั่นเองค่ะเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายหรือว่ามีเกณฑ์ใช้อวัยวะบางส่วนในร่างกายของคุณมากเกินไปบางคนทำงานออฟฟิศต้องใช้สายตาในการจ้องคอมพิวเตอร์จ้องหน้าจอโทรศัพท์ iPad Notebook มากเกินไปบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินก็ใช้เท้าใช้ขามากเกินไปในช่วงนี้ก็ดูแลอวัยวะของตัวเองด้วยนะคะบางคนต้องซื้อหยูกซื้อยามากินหรือว่าต้องไปโรงพยาบาลนะมันมีเกณฑ์ที่จะต้องไปโรงพยาบาลค่ะถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะเป็นการพาลูกไปพาสามีไปพาภรรยาไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องราวความรักของชาวลัคนาราศีกันย์กันบ้างนะคะในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะเจอรักลับๆสำหรับชาวกันท่านใดที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์เจอรักผ่านทางออนไลน์หรือได้เจอคนที่ดีแบบคาดไม่ถึงนะคะหรือใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะอาจจะมีความลับบางอย่างกับคู่ก็ได้นะหรือคู่ของคุณมีความลับกับคุณแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะก็ต้องดูให้ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พยายามประคับประคองและอย่าใจร้อนใส่กันนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ